เก็บใส่กระตาเลย งมคอยงมคอยหาไปนั่นนี่เลย
<laughs> เอ๊ะ
เนี่ยไปได้มาประเด็นนี่มันหอยนี่จะบุยอยู่นี่
มันมักอยู่นั่นนี่มันเถอะอันนี้
บ่เคยหาเนี่ยบ่เป็นนะ
เนี่ย ช่องหน่อย
โอ้เห็นบ่นะเห็นในท้องหน่วยอย่างไร นะ
เลือกหน่วยหนึ่งเห็นปะ ไป
มันกลมกลืนกับหินแห่เนาะ
คันเล็กน้อยไปเห็ดมัน
บ่อันนั้นเด้อ บ่พากันดันลงน้ำเด้ออัน น้ำคุณเลยบ่เห็นได้นี่ สำบายดี มื้อนี้ เอาจะมา เลาะห้วยมื้อนี้เลาะห้วย หางมหอยขุดจีรอ หาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามห้วยตามห้อง ตามภาษาบ้านเฮา ลำห้วย ไปเบิ่งนำกันบัดนี้ เป็นดินทรายเนาะ คือว่าพากันงมแหละทางน่ะ ไปย่างไปก่อนเลย
แน่นี่
ได้ละบ่นะได้ละบ่ เอ๊ะ ใช้โซ่เบิ่งดูจักบาทได้ละหมากหนึ่งนี่ <laughs> หอยกิบกี่หรือว่าหอยกับกี่ มันสิอยู่จังซี่แหละ โดนแล้วบ่ได้ออกมาหาอยู่หากินแบบนี้ ฝนก็บ่ตกถิ่มช่วง ไปโดนเติบ ใส่อยู่จังใดล่ะ
โอ้
โอ้
เห็นปลา
เป็นปลาปอมบ่ปลาน้อยบ่
โอ้ ปลาอีหยัง
ใช่ ลูกปลาที่ปลาคอมันบ่ปลาคอน้อย
ปลาบู
ปลาบู
ปลาบูน้อย
ฝนปลาช่วงถิ่มช่วงร้ายน้ำขาดว่างขาดหวยจังหน่อย ต้องลองแรงๆเอาพอดีนี่ เหมาะกับมันงมหอยหอยกิบกี่หอยกับกี่เท่านี้แหละ
อือฮะ
มันเป็นดินทรายส้นนี่ เหมาะกับดินทราย
น้อยเดียว
ไม่เดียว ไม่เดียว นี่ยังตัวนั้น คือว่าจะกาวมันป่นก้นขี้เดกันนี่เนาะ
จะเก่า โอ้เห็น เก็บกระปุกกินไปตำหู อันนี้
เป็นถิ่มสวงมันมาจากนี่ น้ำก็น้อย ไปหาป่าไปหาทางใดเนาะ
มันเล็กน้อยห้าเป็นผู้โตนะ นี่สิหายกระดอกกระแดก
ได้แล้วเนาะ นี่ก็เห็นอย่างที่มันสิโซ่ลงมาเห็นไม่ใช่เลยเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่พี่น้องนี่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 เด็นี่ นี่นี่นี่ นี่ มันก็แม่นแล้วแหละนี่ น่ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใด
บ่ค่อยใหญ่มันจังบ่เหนียว
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
คันตัวใหญ่แล้วมันเหนียว
ตัวใหญ่มันเหนียวบ่มันหยาบบ่
มันหยาบ กินบ่แซ่บ
เอ้ยจังแม่นอีหยังอันนี้นี่อีกก็ได้บ่เอาออกเลย
ของเกิบเด็กน้อย
น้ำคุณก็เห็นแล้วเป็นยังกวนน้ำคุณก่อนแล้วทั้งนั้นโอ้ย
ตอนมันว่าอันหาเบิ่งน้ำใสน่ะ มันมีห้อยมันอยู่หั่นวะมันหักภาพกันไปก่อนเลย เพื่ออันที่พากันเห็นแล้ว
อย่าเฝ้าพากันไปย่างให้น้ำคุณก่อนไหม มันบ่เห็นบ่หอยนี่
ไอ้น้อยน้อยน้อยเห็นห้อยมัน ไปอยู่วงได้
คันมันใสก็ มันก็สิเห็นง่ายอยู่
หายยิ่งสองตัวนะครับไปก่อน หายไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเฝ้าไปไว้หลายติเลย <coughs> มันน้ำคุณมันบ่เห็น
เอ้ยเด็กๆไปหาเห็ดน้ำคุณไปแล้ว
ในป่าดง ป่าดงแคมห้วย
ดากลงจุ่มงมหาก็ตะกี้ ก็ได้อยู่แล้วจะคืออิหยังเด็กๆก็บ่ซอย
มาพายเอากระตาได้ไหมตัวหนึงนะ ใช่ ไม้ยัง ไม้จูบ
หาได้ใช้หัวสิหานะมัน
ใช้ได้จักตัวเลยเดี๋ยวนี้
หาได้
ห่วย คือบ่ได้จะเผาย่างให้น้ำคุณไหม มันบ่เห็นน่ะ
โอ้ยอยากงมคนคืออ่ะคือนี่
เห็นยัง เห็นอีหยัง ลำห้วยครับ ฝนบ่ตก มันก็เลย ทิ่มเป็น ช่วงเป็นช่วงอยู่ ไป คุมนี้ได้สอง ได้สองคุมนี้ สามหมาก
คันหาเป็นคันเด็กน้อยบ่ไปก่อน เด็กน้อยหันไปก่อน
บ่เฝ้าไปก่อนเด้อบ่เฝ้าไปกวนให้น้ำคุณเด้อ บ่เห็นเด้
มันสิบ่ได้นะ หาบ่เป็นนะ โอ้ <laughs>
เห็นแล้วบ่เห็นก็ใช้กระตาไว้ คอยสังเกตจะไปไว้ คอยสังเกตคอยแนมเบิ่งลำน้ำนั่น แคมน้ำน้ำแคมมันฟังมันนั่น เก็บใส่กระตาน่ะ งมคอยงมคอยหาไปนั่นนี่เลย
มันมีอยู่
นี่นะคอยงมคอยหาเอาดีนะเห็นบ่
พ่อแม่พี่น้อง
คอยลูบคอยค้ำไปมันเห็นมันบ่ได้พ่นขึ้นแห้งจากอันนาดินนั่น
ยังกัน
เป็นกูดูน้อยเดียวหนึ่ง
จักแล้ว
ให้ เอาจัง
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ จะพาเลย นี่เห็นบ่พี่น้องนี่นี่นี่กูดูอีนี่เห็นบ่นี่ นี่นี่ นี่นี่ เด้อ ลงมาให้เบิ่ง
ให้ขึ้นมา นี
นานเห็นบ่นี่นี่นี่
่
เห็นบ่สังเกตเบิ่งนี่คันมันนำบุคุณ
มันมีห้อย
สังเกตเห็นง่าย
มีห้อย
มันมีห้อยมันมีอัน คันมันบ่พ่นขึ้นลายมันก็เห็นเป็นห้องจะเบาะไว้ ตัวแต่ว่าหน่วยนี่มันพ่นขึ้นลาย มันเห็นง่าย นี่ก็มือต้องมือหนึ่งส่วนต้องค้ำไปมือส่วนค้ำลูกไปน้ำเผื่อยน้ำมัน นะ ลูกไปพับบ่แมน
ไม่เห็นเลย
ดูหน่อยป่ะ
กินกับ
ต้องไปเห็นกับปูนะ
แต่บ่ฮู้ เก็บเอานั่นเด้อ
เห็นก็เอาไปกินครับ
ทิมแล้วบอกฟังกูปะ
ไปเห็นแกะกินกับตำบักหุ่ง
ไม่ใช่ ปลูกข้าว เดี๋ยวย่างมาเด้อ
คอยย่างไปบ่ต้อง ย่างไปไว้คอยแนมเบิ่งในหน้าน้ำนะแน่ในพื้น ดินนั่น น้ำมันพ่นขึ้นมามันก็เห็น
ข้างหน้าพุ่นเด้มีแต่หอยมัน
มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะครึ้ม
บ่เอาปานใดมัน
เอาตีนลูกละ อันนั้นนี่
ๆเอางมใช้นี่เอาบ่ไหว
อย่าเฮ็ดให้น้ำมันเปื้อนแห้งเด้อมันบ่เห็น
ออกมา
นี่ป๋า หวานร้อยพาไปแล้ว
ธรรมชาติอ้อมหอบ ตามลำห้วย
เอาปลาน้ำใหม่นั่นนี่เบิด
ออกไปแล้วบ่
อย่าลงไปย่างนะอันผมบ่เห็นลงไปย่าง
อย่าพาลงไปกวนน้ำ ยืนย่างอยู่เทิง อย่าพาลงไปกวนน้ำหยังวะ ย่างอยู่เทิงพี่
เพิ่นผู้ห้าบ่เป็น
คอยแนมเบิ่ง
เพิ่นผู้ห้าบ่เป็นนี่ก็เลือกลง
ลงน้ำมันเพื่อนแล้วมันบ่เห็น มันขุ่นนะ นี่หรือพิน
มันบ่สูงเลย
ยังอยู่ครับ
ก็มาใส่ของ นี่ โอ้ยเลิก เห็ด โอ้ป้องกันไว้เลิก
ลงเลิกปดบ่
อย่าขุด เอ๊ะ
เนี่ยไปได้มาประเทศนี่มันห้อยนี่จะบุยอยู่นี่
มันมักอยู่นั่นนี่มันเถอะอันนี้
อันนี้
นี่เด้นอน
จะนำมักหนึ่ง มันอยู่แกมกับอันหินแห่เนาะบนนี้สีของมันก็คล้ายคือหินแห่อีก บ่สังเกตรีบบ่เห็น นี่มาว่าไงนี่ หาบ่เป็นนี่ก็บ่เห็นเด้นี่คันแบบนี้เนาะ
เห็นแล้ว
บ่เคยหานี่ก็บ่เป็น
นี่ ช่องหน่อย
โอ้เห็นบ่เนาะเห็นในท้องหน่วยอย่างเดียว นะ
นี่คือหน่วยหนึ่งเห็นปะ
มันกลมกลืนกับหินแห่เนาะ
คันเด็กน้อยไปเฮ็ดมัน
บ่อันนั้นเด้อ บ่พากันอันลงน้ำเด้ออัน น้ำคุณแล้วบ่เห็นได้นี่ น้ำใสแล้วมันเห็นอยู่นี่ได้เท่าไรหมากแล้วนี่ นี่มันสิอยู่จังซี่ คือว่ามันปรับเข้ากับ ธรรมชาติได้ดีเนาะ ปรับเข้ากับสีอันเครื่องหินแห่ ดิ นี่ นี่เขียด นั่นเห็นนั่น นั่นเขียดนะ
กบน้อย
กบน้อย <laughs> กบอะไรไหม
เอาไปนะ
พูดไปเก็บเอาไปพูด ได้บักลายนึงนะ อย่าพากันลงน้ำก้อนยังว่ามันบ่เห็นกันลงน้ำเนี่ยมัน น้ำเฟื่อนน้ำขุ่นแล้วมันบ่เห็น
จับเอาได้ไหมเขียดหน่อย ไม่ไปเลยหรอกฟัง
ย่างเล่นทาแค่นั้นแล้ว เห็นนี่แล้วบ่นะน่ะ
อันนี้แล้วผู้ชม
หากับเจ้ากระแลน เพิ่นได้เป็น กระต้า
มันหลายอยู่เนาะ
ลายอยู่
หาเป็ดหาอะไร อย่าไปเฮ็ดให้น้ำเพื่อนยังวะมันบ่เห็น
มันบ่อยากอยู่บ่ได้แหละมันบ่มี สิกินค่ะ
อยู่ดินนั้น ดินทรายบ่อยากอันนั้นบ่อยากเห็นปานใดเนาะบ่อยากมี อยู่หินอยู่มันอยู่บนหินแห่ บนหินแห่มีหลายกว่า
เป็นห้อยซื่อๆบ่เห็นโต ฟังนะฮะบ่เป็นเลยนะ
เห็นแล้วบ่ได้อยู่บ่
นะย่างย่างขึ้นมา
สังเกตดีๆ จังเห็น สังเกตดีๆจังเห็นเบิ่งเรียบๆเรียบๆบ่เห็น โอ้ขาดว่างหลายตอนนี้ น้ำขาดว่างหลาย โอ้ผมตัวนี้เป็นตามีงูสิงแท้
มานี่
บ่มี
นี่
ตะกี้เราเห็นงูตะกี้
มานี่
มีบ่ เป็นแต่งูสิงที่นอนเปื่อยแท้
พุ่นทั้งพุ่นทั้งหนาปุ๊บ
ตะเกามีเด้ ตะเกาแถวนี้มี
เอาสิงกัน
จังว่าแล้วมันเป็นพุ่มคัก
อันนักหาหมูแล้วเขาสิมาบ่
จงมีงูสิงนอนเปื่อยอีดี
เหยียบ
ใช่ได้แล้วบ่
เอาละครับกลับเข้าสู่
จักอันนี้นั่น
รายการของผมนะครับ
น้ำน้อยๆนี่ กันมีนี่เห็นง่าย
ละหมักอยู่นั่นนี่เนาะ
น่าเป็นดินทรายแล้วมันบ่อยากเห็นแล้ว
ปูเฮาก็บ่เห็นหลายบ่
บ่อยากอยู่ อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ
ว่าเราสิลงหา
แนมเอาอยู่เทิงพี่ มันบ่เห็นก็ลงน้ำแล้วมันน้ำเฟื่อนแล้วมันบ่เห็น นาน เฮ็ดให้มันห้อยตกเลย
โตกี่มาตกจากสวรรค์
ได้เลยโอ้ ปีนตะฟังบัดนี้
เฮ็ดปัวมันพร้อมเฮ็ดหยังเฮ็ดขาวได้ปะ
ว่าเห็นเห็ดบ่ซั่นไส
นั่นน่ะ เฮ็ดขาวนะพวก
ว่าเห็นเห็ดนำบ่
เฮ็ดขาวบานนั่นแหละ
เอ้ยเห็ด
เก็บเอาบ่
ได้ล่ะ นั่น
นี่
เขาเอิ้นเห็ดหยังอะนะ
เฮ็ดขาว
เออ
มันยังจูมนี่เฮ็ดขาวมันบานแล้วนี่
เก็บเอา นี่ทางพี่ก็มี โอ้บานหุง โอ้ เห็ดขาว นี่เห็ดขาวเห็ดขาว เดี๋ยวผู้บานอยู่บานหุงอยู่
เก็บเอา
เออเก็บเอาโลดเด้อเก็บเอาโลดเด้อพากันเก็บเอา อันนี้ขึ้นมาแคมห้วย ขึ้นมาอยู่เทิงตะฟังมัน เห็ดขาว เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่ โอ้ เอานี่ โอ้ เกิดอยู่แคมป์ห้วย เอาเก็บเอา เอาเก็บเอา หน่อไม้บ่มีบ่
ทางไหน อ้าวฉันคือบ่ได้ออกเลยคอน พาในปวก นึกว่าให้ปวก
ออก ใหญ่ไปนั่นนี่เนาะ โอ้หลายเติบเลยนี่
เอาไปมก
นิดปัวก็ออกได้แถวนี้เนาะ
อ๋อ แต่ก็เอามารอน้ำห้วย น้ำห้วยมากเก็บให้ปวกแล้วแถว
หลายเติบ เห็ดขาวโดยตามธรรมชาติแต่มันก็จะอยู่เกิดอยู่ในขอน
มันติว
ไม่ตายเนาะ
ก็นี่เพิ่นยังอยู่แล้วนี่
<laughs>
มันสมบูรณ์เด้
ธรรมชาติ
จะขันข้าเจ้าสมบูรณ์ปลาสมบูรณ์
ถือว่าสมบูรณ์เติบ เนี่ยออกไปไกลผุนทงหน้าแก้มทงหน้า ทงหน้ากับ ทงหน้าของพวกข้าพเจ้านี่แหละของญาติพี่น้องข้าพเจ้านี่แหละ ใช่ได้หลายเติบบอกเก็บพบกันแล้ว ได้หลายเติบ <laughs> บานโอ้ไปใส่ อ้อมเนาะอ้อมลูกอ้อมใส่หน่อไม้แกงใส่หน่อไม้ อ้อมใส่กบใส่เขียดก็ได้
มา
ตากแห้งแล้วจึงมาซุปก็ได้เห็ด บ่แม่นเนาะมันเห็ดบดตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นเห็ดบดเนาะตากแห้งแล้วมาซุปอันนี้บ่อันนี้เห็ดขาว คนละเห็ดกัน
เช้านี่มกก็ได้ บ่เห็นเห็ด
โอ้เด็กๆหา หอยอยู่ทั้งลุมทั้งลำห้วย ได้อยู่บ่ เอ๊ะ ได้อยู่ หาไปเรื่อยๆค่อยหาไป
มากระเป๋าแม่นะ
มาสรุปผลงาน <laughs> หาหอยเก็บกี่วันนี้เนาะ เห็ดขาวนี่ ถือว่าเป็นของแถม
จะไปหาซับหน่อไม้มาแกงใส่เห็ดขาว
ผลงานได้สำนี้มัน
เอา
ใส่เบิ่งผลงาน นี่ผลงานได้สำนี้หลายเติบ